สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะวันนี้ครับจัดให้นะครับสำหรับเป็น EP พิเศษเลยครับในราคาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะฮะครับใครที่ชอบนะครับที่เป็นรายการโรยมวลสารนะครับโรยมวลสารนะครับนะฮะที่เรียกว่าติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะฮะ วันนี้ครับนะ ขอคัดรวบรวมมาให้เลยนะครับนะคัดรวบรวมมาให้เลยนะครับติดจีวรนะครับบอกเลยว่านะสวยๆมากมายหลายรายการกันเลยทีเดียวนะฮะ หากพี่ๆท่านใดชอบนะฮะถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถทักมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับจะจัดให้แบบสวยๆกันเลยนะครับนะมันเรื่องชมดูพี่นะวันนี้ก็มีมานำเสนอนะครับนะประมาณ16รายการพี่นะฮะชอบถูกใจก็ทักมาได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามารายการที่1กันเลยครับนะฮะ รายการที่1ครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมักนะฮะติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ฮะโลจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะแน่นๆครับ แน่นๆครับเลข code number พี่หมายเลข63นะฮะหมายเลข63รวมไปที่9พี่รายการที่1นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งที่500บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับนี่ฮะเป็นแบบเดียวกันเลยพี่นะฮะแต่ลองพี่ๆลองเลือกชมดูว่าชอบนะฮะลักษณะนะปิดทองโรยจีวรแบบไหนนะครับรายการที่เลข code number 263นะครับเลข code number 263ครับรายการนี้นะครับ เอาเนี่ยผมแบ่งปันให้กันพี่องค์นี้450องค์นี้ก็450แล้วกันนะถือว่าเป็น EP พิเศษให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันพี่นะ450บาทนะครับนะรายการปิดแผ่นทองด้วยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3ครับรายการนี้เป็นคุกแร่เหล็กน้ำพีนะครับเลข code number 191นะครับเลข code number 191โอ้โห นะครับองค์นี้ผมขอ350บาทกันพี่นะจีวรแน่นๆนะครับขอ350บาทเลยกันนะพี่รายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการที่4ฮะรายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อพายดำหรือเนื้อใบลานนะพี่นะเลข code number 90นะครับเลข code number 90พี่รายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการที่4นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่5ครับนะฮะรายการที่5พี่เลข code number เนี่ยโอ้โหองค์นี้แน่นเลย องค์นี้แน่นๆเลยพี่มวลสารด้านหลังนะครับเลข code number พี่47นะครับเลข code number 47นะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆที่350บาทนะครับโอ้โหองค์นี้จีวรแน่นเลยพี่นะองค์นี้350บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปนะครับนะรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับนะคุกนะฮะรายการนี้เลข code number 196นะครับรายการนี้เลข code number 196โอ้โหจีวรแน่นๆพี่นะครับจีวรแน่นๆอย่างนี้นะครับน้องขอที่350บาทครับ น้องขอที่350 บาทนะครับรับหลายองค์พี่นะทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมลดให้นะฮะต่อรองกันได้พี่นะแต่รายการนี้ผมจัดขึ้นมาพิเศษนะคัดมาให้แบบจีวรนะฮะมีแบบหนาๆเลยหนาๆนี่จีวรแบบเยอะๆเลยบางๆก็มีพี่นะครับคัดมาให้เท่าที่แบบสวยๆนะพี่รายการนี้นะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณพี่เลข code number ตัวเดียวหมายเลข4ฮะเลข code number ตัวเดียวหมายเลข4ฮะรายการนี้ฮะ นะฮะสวยๆครับรายการนี้ขอ350 บาทพี่เลขโค้ดตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่8ครับรายการที่8องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อชั้นหมากเองพี่อีกหนึ่งองค์ครับปิดแผ่นทองโรยจีวรครับ เลข code number 155ครับโอ้โหเนื้อชั้นหมากสวยๆพี่ นี่ฮะโอ้โหจีวร หนาๆเลยพี่นะจีวรหนาๆเลยพี่วันนี้มาเพียงแค่450 บาทเท่านั้นนะ มาเพียงแค่450 บาทเท่านั้นครับพี่นะฮะรายการที่8นะครับต่อมาฮะรายการที่9ครับ นี่ฮะอีก1องค์พี่รายการที่9อีก1องค์ฮะรายการที่เลข code number 32ลองดูนะพี่ชายชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับนะชอบถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะฮะแล้วตรงนี้นะครับมีรอยนะฮะนิดนึงนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่400 บาทพอพี่นะแบ่งปันที่400 บาทพอพี่รายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้นะฮะนะรายการนี้เลข code number 130รายการนี้น้องขอที่300 บาทพอพี่รายการผงขาวพุทธคุณครับน้องขอที่300 บาทพอพี่นะครับรายการที่10นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่11นะครับนะโอ้โหรายการที่11เลข code number 196เลข code number 196นะครับรายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับสำหรับรายการที่11นะครับขอแบ่งปันที่300 บาทนะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่12ครับรายการที่12เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับปิดแผ่นทองโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลข code number 349เลข code number 349รายการนี้แบ่งปันที่450นะครับ EP พิเศษนี้นะฮะแบ่งปันที่450 บาทครับสำหรับรายการที่12นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับมวลสารแน่นๆนะฮะรายการที่12นะครับต่อมาฮะรายการที่13ครับรายการนี้เนื้อผงธูป9วัดเหมือนเดิมครับรายการนี้เลข code number 157ครับเลข code number 159โทษทีพี่นะครับเลข code number 159ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่450 บาทเหมือนกันครับแบ่งปันที่450 บาทเหมือนกันครับนะรายการนี้นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับเลข code number 53ครับรวมกันที่8เลขรวยพี่รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทครับรายการนี้น้องแบ่งปันที่300 บาทนะครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับเลข code number 309นะครับ309พี่นะฮะลองเลือกชมดูว่าถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับรายการนี้รายการที่15นะครับนะฮะสวยๆกันเลยพี่นะครับรายการนี้ก็450 บาทนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับจีวรแน่นๆครับนะ ต่อมาฮะรายการที่16นะฮะรายการที่16นะครับรายการสุดท้ายรายการนี้เป็นเนื้อผงขมิ้นนะฮะเนื้อผงขมิ้นเลข code number 175ครับเลข code number 175รายการนี้เป็นชุดท้ายแล้วนะพี่นะจะหมดแล้วนะฮะนี่ฮะนี่คัดมาให้เลยพี่นะโรยจีวรแน่นๆครับนะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับเลข code number 175รายการนี้แบ่งเป็นแค่300 บาทนะครับรายการนี้แบ่งเพียงแค่300 บาทเท่านั้นนะฮะรายการที่16ครับนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะ16 รายการลองเลือกชมดูหากถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ